Azipod ได้รับการติดตั้งครั้งแรกให้กับเรือสำราญ คาร์นิวัล อีเลชั่น
และดีอาจจะไม่มีจริง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แต่ไม่ได้มีโครงสร้างช่วยลดแรงลากของคลื่นที่หัวเรือ แต่ใช้หลักการหักล้างของคลื่นที่ท้ายเรือแทน สวัสดีนักเรือทั้งหลายนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง The Great Ship เหมือนเดิม ทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมเรือเดินสมุทรหรือเรือสำราญในยุคนี้ที่มีขนาดใหญ่มาก ตัวอย่างเช่น เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก Wonder of the Sea ขนาด สองแสนสามหมื่นหกพัน ตัน กับความยาว สามร้อยหกสิบสอง เมตร สามารถทำความเร็วได้มากถึง ยี่สิบสอง นอต และเรือเดินสมุทร Queen Mary สอง ขนาด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้า ตัน ที่ทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามสิบ นอต คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ กับหัวข้อ Bulbous Bow Bow Thruster Stern Thruster และ Azimuth Thruster ครับ เริ่มกันเลย Bulbous Bow Bulbous Bow คือโครงสร้างที่ยื่นออกมาจากหัวเรือทำหน้าที่ลดแรงลากและแรงต้านจากคลื่นน้ำ ขออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับแรงลากของคลื่น ขณะที่เรือแล่นไปในทะเล คลื่นจะก่อตัวขึ้นที่หัวเรือและท้ายเรือ คลื่นเหล่านี้จะสร้างแรงลากทำให้เรือเคลื่อนที่ได้ช้าลง Bulbous Bow แก้ปัญหาของแรงลากโดยขณะที่ Bulbous Bow เคลื่อนที่ไปพร้อมกับเรือ มันจะดันน้ำขึ้นทำให้เกิดคลื่นลูกใหม่ ยอดของคลื่นลูกนี้จะเจอจุดต่ำสุดของคลื่นอีกลูกหนึ่งและหักล้างกันไป ทำให้เรือแล่นได้เร็วขึ้น เรือขนาดใหญ่ที่มี Bulbous Bow โดยทั่วไปจะมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีกว่าเรือที่ไม่มีมันอยู่ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bulbous Bow มีประวัติมายาวนานมาก จุดเริ่มต้นของมันย้อนกลับไปกว่า หนึ่งร้อย ปี เริ่มต้นในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หลังจากที่วิศวกรออกแบบก่อสร้างและซ่อมแซมเรือชาวอเมริกันเดวิด ดับเบิลยู เทเลอร์ ได้ทดลองลากเรือรบ แสดงให้เห็นว่า Bulbous Bow สามารถลดแรงลากของคลื่นได้ เขาได้นำมันมาใช้กับเรือรบ ยู เอส เอส Delaware เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ Bulbous Bow ในช่วงเวลานั้นยังไม่ได้เป็นลักษณะของโครงสร้างที่ยื่นออกมาจากหัวเรือ แต่เป็นลักษณะของหัวเรือที่โป่งออก ก่อนที่ Bulbous Bow จะถูกพัฒนามาจนถึงยุคปัจจุบัน ในช่วงแรกๆ Bulbous Bow ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก จนกระทั่งเรือเดินสมุทรสัญชาติเยอรมัน เอส เอส เบเมน เอส เอส Europa ออกเดินเรือเที่ยวแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ Bulbous Bow ของเบเมนได้แผงฤทธิ์ทันที เมื่อเรือเดินทางเที่ยวแรกในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เรือได้แย่งบลูริบบันมาจาก อาร์ เอ็ม เอส Mauretania ที่ครองตำแหน่งนี้มานานถึง ยี่สิบ ปี เรือมีความเร็วประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม นอต แซงความเร็ว ยี่สิบหกจุดศูนย์หก นอต ของมอริทาเนียได้สำเร็จ หลังจากนั้น Bulbous Bow ของ เอส ยูโรปาได้แผลงฤทธิ์อีกครั้ง ส่งผลให้ยูโรปาแซงความเร็วของเบเมนได้สำเร็จ เรือมีความเร็วประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นอต เอส เอส เบเมน และ เอส เอส ยูโรปา จุดประกายให้ Bulbous Bow ได้เริ่มรับความสนใจมากขึ้น ข้ามเวลามาในยุค สามสิบ
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เรือเดินสมุทรสุดหรูหราสัญชาติฝรั่งเศส เอส เอส นอร์มังดี ได้ทำความเร็วทะลุ สามสิบ นอต โดยใช้ Bulbous Bow ในลักษณะที่หัวเรือโป่งออก ต่อมาอีกหนึ่งปี เรือเดินสมุทรสัญชาติอังกฤษ อาร์ เอ็ม เอส Queen Mary ได้นำหลักการของ Bulbous Bow ไปใช้ แต่ไม่ได้มีโครงสร้างช่วยลดแรงลากของคลื่นที่หัวเรือ แต่ใช้หลักการหักล้างของคลื่นที่ท้ายเรือแทน ทำให้เรือลำนี้เป็นเรือเดินสมุทรที่เร็วที่สุดในโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และรักษาตำแหน่งได้ไปอีก สิบสี่ ปี
ฟังมาจนถึงตอนนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่า Bulbous Bow นี่มันสุดยอดมากเลยพี่โอ้จ้าบจัดจัด
君の虜にな。
แต่แต่ใช่ว่า Bulbous Bow นี้จะเหมาะกับเรือทุกประเภท Bulbous Bow เหมาะกับเรือที่แล่นช้า เรือที่มีค่าสัมประสิทธิ์แท่งตันสูง หรือ High Block Coefficient ค่าสัมประสิทธิ์แท่งตัน หรือ Block Coefficient เป็นอัตราส่วนของปริมาตรของเรือที่จมอยู่ในน้ำ กับปริมาตรแท่งสี่เหลี่ยมนั้นๆ และเจ้า Bulbous Bow จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในทะเลสงบ ถึงทะเลเรียบ ประเภทของเรือที่เหมาะกับ Bulbous Bow เรือเดินสมุทร โอเชียนไลเนอร์ เช่น Queen Mary สอง เรือสำราญ Cruise Ship เช่น Wonder of the Seas เรือบรรทุกสินค้า Cargo Ship เช่น Ever Edge เอ็ม เอส ซี Blue Sun Bulbous Bow ไม่เหมาะกับเรือที่แล่นเร็ว เรือที่มีค่าสัมประสิทธิ์แท่งตันต่ำ หรือ Low Block Coefficient ประเภทของเรือที่ไม่เหมาะกับ Bulbous Bow เรือยอชต์ เรือลาก เรือประมงขนาดเล็ก ประสิทธิภาพของ Bulbous Bow จะลดลงอย่างมากเมื่อคลื่นลมแรงในทะเล Bulbous Bow ในปัจจุบัน Bulbous Bow ของ Queen Mary สอง Bulbous Bow ของ Oasis of the Sea บทสรุปของ Bulbous Bow ถึง Bulbous Bow จะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเพียงใด ช่วยให้เรือแล่นไปได้เร็วขึ้น ลดการใช้เชื้อเพลิงของเรือและอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับเรือทุกลำ การออกแบบที่ไม่ดี เช่น การสร้างมันหลังจากที่สร้างเรือ ทะเลที่ไม่สงบ และปัจจัยอื่นๆ อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของ Bulbous Bow ลดลง หรือกระทั่งไม่มีผลเลย ดังนั้น Bulbous Bow ของเรือแต่ละลำควรจะคำนวณสัดส่วนของมันให้เหมาะสม เพื่อที่มันจะได้ช่วยให้เรือแล่นไปในทะเลอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Bow Thruster Stern Thruster มันคือใบจักรที่อยู่บริเวณหัวเรือ เรียกว่า Bow Thruster และท้ายเรือที่เรียกว่า Stern Thruster ทำหน้าที่ดึงน้ำจากด้านหนึ่งของเรือ แล้วดันออกอีกด้านหนึ่ง เพื่อเคลื่อนที่เรือไปในทิศทางตรงข้าม ทำให้หัวเรือสามารถเลี้ยวไปมาได้อย่างง่ายดาย การเทียบท่านั้นสามารถทำได้อย่างง่ายดาย แต่เอาจริงๆ เรือเทียบท่ามันก็ยากนะ สรุปจะง่ายหรือจะยากวะ ช่วยไง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
จุดเริ่มต้นของมันนั้นย้อนเวลากลับไปได้มากถึง แปดสิบ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บริษัท เมอร์เรย์ แอนด์ เทกูธา ได้พัฒนาระบบขับเคลื่อนเรือเดินทะเลแบบบังคับ สามร้อยหกสิบ องศาในตัวเองได้สำเร็จ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระบบขับเคลื่อนแบบใหม่นี้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในกองทัพสหรัฐ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก บริษัทเมอร์เรย์แอนด์เทกูธา และบริษัทแมทธิวสัน ที่เพิ่งเป็นพันธมิตรทางธุรกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ประสบความสำเร็จในการสร้าง Tunnel Thruster หรือตัวขับดันเรือแบบฝังในเรือ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในเชิงพาณิชย์ แต่กว่าจะได้ใช้ก็ปาไปนู่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เลย Bow Thruster ถูกนำมาใช้กับเรือลากจูง ซึ่งเป็นครั้งแรกโดยเป็น Tunnel Thruster ประเภทของ Bow Thruster Stern Thruster สามารถแบ่งได้สี่ชนิด คือ Tunnel Thruster ตัวขับเคลื่อนแบบฝังในเรือ Thruster ประเภทนี้เป็นประเภททั่วไป เรือเดินสมุทรและเรือสำราญมักเลือกใช้ Thruster ประเภทนี้ ข้อดี Tunnel Thruster ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด และ Tunnel Thruster นี้ยังถือว่าประหยัดเชื้อเพลิงที่สุดอีกด้วย ข้อเสีย Tunnel Thruster ถ้าต้องการใช้มัน เรือลำนี้ต้องถูกเจาะรูขนาดใหญ่บนหัวเรือ ซึ่งเป็นการกินพื้นที่บางส่วนของหัวเรือ External Thruster ตัวขับดันแบบติดตั้งภายนอกลำเรือ สำหรับเรือที่ไม่สามารถติดตั้ง Tunnel Thruster ได้ ข้อดี เหมาะกับเรือที่ไม่มีพื้นที่ติดตั้ง Tunnel Thruster เช่น เรือใบ เรืออวนลาก Internal Thruster จึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการแก้ปัญหาสำหรับเรือประเภทนี้ ประสิทธิภาพของมันอยู่ในเกณฑ์ดี การติดตั้งมันนั้นใช้รูที่เจาะในเรือเพียงไม่กี่รู ข้อเสียเนื่องจากติดตั้ง External Thruster นอกลำเรือ มันสร้างแรงลากทำให้เรือเคลื่อนที่ได้ช้าลง และการบำรุงรักษาที่ต้องการดูแลมากพอสมควร Retractable Thruster ตัวขับดันเรือแบบยืดหดได้ ข้อดี Thruster ประเภทนี้สามารถสร้างแรงลากกับเรือน้อยที่สุด เนื่องจากสามารถหดกลับเข้าไปในลำเรือ ทำให้ลำเรือบริเวณนั้นราบเรียบไม่ต่างจากบริเวณอื่น และการบำรุงรักษา Thruster ประเภทนี้ไม่ต้องการบำรุงรักษาอย่างบ่อยนัก ข้อเสียเนื่องจากความวิเศษวิโสของมันทำให้ราคาของมันนั้นสูงลิ่ว Retractable Thruster ถือว่ามีราคาแพงที่สุดในบรรดา Thruster ทั้งสี่ประเภท Water Jet Thruster Thruster ประเภทนี้ถือว่ามีความพิเศษเพราะไม่จำเป็นต้องใช้ใบจักรทำงานเหมือนประเภทอื่น ข้อดี Thruster ประเภทนี้มีราคาต่ำที่สุด หืม ถูกและดี ข้อเสีย
ถูกและดีอาจจะไม่มีจริง
เนื่องจากประสิทธิภาพของมันนั้นต่ำสุด และการติดตั้งของมันต้องใช้ท่อขนาดใหญ่ เพื่อให้น้ำผ่านลำเรือนี้ไปอีกด้านหนึ่ง และท่อนี้ต้องเปลี่ยนทุก เจ็ดถึงสิบ ปี Stern Thruster Stern Thruster นั้นเหมือนกับ Bow Thruster ประเภทที่ หนึ่ง Tunnel Thruster แต่ย้ายตำแหน่งที่ติดตั้งจากหัวเรือไปท้ายเรือแทน Bow Thruster และ Stern Thruster ในปัจจุบัน Bow Thruster ของเรือสำราญ Carnival Destiny กำลังทำงานเพื่อออกจากท่าเรือที่ไมอามี่ Stern Thruster ของเรือบรรทุกสินค้าประเภทล้อเลื่อน ชิเซนมารุ
บทสรุปของ
Bow Thruster Stern Thruster แต่ละประเภทนั้นเหมาะสำหรับเรือที่แตกต่างกัน เราควรเลือก Bow Thruster Stern Thruster ให้เหมาะกับเรือ เราเดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ Azimuth Thruster Azimuth Thruster คือใบจักรที่ติดตั้งอยู่บนแกนหมุนที่เรียกว่าพอร์ต มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เรือที่มี Azimuth Thruster ไม่จำเป็นต้องมีหางเสือ ประเภทของ Azimuth Thruster แบ่งได้สองประเภท ตามตำแหน่งของมอเตอร์ภายในกับภายนอก หนึ่ง Mechanical Azimuth ประเภทนี้จะเชื่อมอยู่กับมอเตอร์ที่อยู่ภายในเรือ ใช้ไฟฟ้าจากเครื่องยนต์ภายในเรือ สอง Electrical เรียกกันทั่วไปว่า Pod Thruster Azimuth ประเภทนี้จะมีมอเตอร์อยู่ภายในตัว pod เอง ทำให้ไม่ต้องใช้เพลา แต่ยังใช้ไฟฟ้าจากเครื่องยนต์ภายในเรือ จุดเริ่มต้นของมันนั้น ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Azimuth Thruster รุ่นแรกถูกพัฒนาได้สำเร็จโดยโจเซฟ แบคเกอร์ เป็น Azimuth ประเภท Mechanical ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Azimuth ประเภท Pod ถูกพัฒนาโดย เฟรดริช ดับเบิลยู แพรเกอร์ และเฟรดริช บัสแมน ในประเทศเยอรมนี ต่อมาในช่วงปลายยุค แปดสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คณะกรรมการการเดินเรือแห่งประเทศฟินแลนด์ได้เสนอการร่วมพัฒนา Azimuth Thruster แบบ Electrical ข้ามชาติระหว่างบริษัทต่อเรือมาซายาร์ดของฟินแลนด์ และ เอ บี บี Group จากสวิตเซอร์แลนด์ การพัฒนาเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งปีต่อมา Azimuth Thruster แบบ Electrical ขนาด หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์ ถูกติดตั้งบนเรือสัญชาติฟินแลนด์ เซริ สิ่งนี้ถูกตั้งชื่อว่า Azipod ย่อมาจาก Azimuthing Electric Pod Drive ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Azipod รุ่นใหม่ถูกติดตั้งให้กับเรือบรรทุกน้ำมันของฟินแลนด์สองลำ ยุกุ และลุนนิ Azipod ขนาด สิบเอ็ดจุดสี่ เมกะวัตต์ ทรงพลังกว่าเดิมถึง แปด เท่า หลายๆคนอาจจะเรียก Pod Thruster ว่า Azipod แต่ที่จริงแล้ว Azipod เป็นเครื่องหมายการค้าสำหรับ Pod Thruster ที่ผลิตโดย เอ บี บี Group ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Azipod ได้รับการติดตั้งครั้งแรกให้กับเรือสำราญ Carnival Elation ขนาด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัน ในปัจจุบันบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกของ Azimuth Thruster ได้แก่ หนึ่ง เอ บี บี Group ของฟินแลนด์ ซึ่งใช้แบรนด์ว่า Azipod สอง Rolls-Royce ของสหราชอาณาจักรที่มีชื่อซีรีส์ว่า Mermaid หรือ Mermaid Pod ซึ่ง Azipod และ Mermaid มีความคล้ายคลึงกัน สาม กลุ่มบริษัท Siemens Scottell ของเยอรมัน ซึ่ง Azimuth ของ Siemens Scottell แตกต่างจากสองบริษัทแรกโดยใช้ใบจักรสองใบที่ติดตั้งด้านหน้าและด้านหลังของ pod ทำให้มีประสิทธิภาพดีที่สุด ข้อดีและข้อเสียของ Azimuth Thruster ข้อดี เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ของเรือพร้อมกับการสิ้นเปลืองพลังงานที่น้อยลง ความคล่องตัวดีเยี่ยม ช่วยลดความจำเป็นในการใช้เรือลากจูง การทำงานที่เงียบและการสั่นสะเทือนที่ต่ำ ข้อเสีย เนื่องจาก Azimuth Thruster ติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงมาจากลำเรือ จึงมีโอกาสที่ได้รับความเสียหายจากการกระแทกวัตถุใต้น้ำ Azimuth Thruster ที่ติดตั้งในระดับน้ำ ถ้ามีซีลกันน้ำที่ไม่ดี การรั่วไหลของน้ำทะเลอาจเกิดขึ้นได้ นั่นอาจทำให้ไฟฟ้าของมอเตอร์และวงจร ซึ่งจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาล Azimuth Thruster ในปัจจุบัน Azipod ของ Oasis of the Sea Mermaid Pod ของ Queen Mary สอง Siemens Scottail Propulsion ของเรืออะไรนั้นก็ผมก็ไม่ทราบครับ บทสรุป Azimuth Thruster ในหัวข้อนี้หลายๆคนอาจงงกับคำว่า Pod ที่เป็นชื่อแกนหมุนที่ใบจักรติดตั้ง และเป็นชื่อประเภทประเภทหนึ่งของ Azimuth Pod Thruster ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมในคลิปนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้คุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไป ขอบคุณครับ เมื่อเรือเดินเมื่อเดิน เมื่อเรือเดิน
โอ้ยยากจังเลย
โดยใช้ Bulbous Bow ในลักษณะหัวที่งอก หัวเรือที่โป่งงอก โป่ง เฮ้ย